พี่นันก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านและ ขอขอบใจนักเรียนนะครับนะที่เข้ามากด Subscribe ให้คุณครู
มาเรียนต่อหน้า 17 อีกหน้าหนึ่งนะครับนะม.4 Upbeat 4 นะครับผมนั่นก็คือ คำกริยาที่ ลงท้ายด้วย ng หรือเติม ing ได้ และคำกริยาที่เป็น infinitive form infinitive form แปลว่าคำกริยาช่องหนึ่งนะครับนักเรียน คำกริยาช่องหนึ่งเรียกได้หลายอย่างนะครับเรียก base form นะครับก็ได้ ก็คือคำกริยาพื้นฐานดั้งเดิม หรือเรียกว่า pure นะครับนะ verb pure ซึ่งอันนี้นะครับ เป็น อาจารย์บางท่านนะครับที่สอนผ่าน YouTube นะครับได้ให้ความหมายไว้คุณครูก็เลยนำมาใช้นะครับขออนุญาตนำมาใช้ verb pure ก็คือ verb ที่บริสุทธิ์นะครับยังไม่ได้เติมอะไรนะครับก็คือคำกริยาช่องหนึ่ง เช่นคำว่า go นะครับช่องหนึ่งเป็น verb pure แต่ถ้าเติม es เข้าไปเมื่อไหร่แล้วไม่ได้เป็น verb pure แล้วนะครับถือว่าเป็น verb infinitive นะครับ ที่สามารถเติม es ได้ แต่ก็คือกริยาช่องหนึ่งเหมือนกันดังนั้นคุณครูถึงได้บอกว่า กริยาช่องหนึ่งเรียกว่า infinitive ก็ได้เรียกว่า base form ก็ได้เรียกว่า verb pure ก็ได้ ข้อที่6เขาบอกว่า read the text นะครับให้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ underline the ing form แล้วก็ให้เขียนเส้นใต้นะครับคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ing และก็ให้ circle นะครับให้วงกลม คำที่เป็นกริยาช่องหนึ่ง นั่นก็คือในเนื้อเรื่องนี้นะครับ คุณครูไม่ขีดเมาส์เลยนะครับนะเพราะขีดแล้วทำให้ตาลายเพราะว่า1นะครับ after adjective with preposition นะครับแปลว่า อยู่หลังคำคุณศัพท์ที่ตามด้วยคำบุพบท อยู่หลังคำคุณศัพท์ที่ตามด้วยคำบุพบทนะครับก็คือนี่นะครับนะ อันนี้สีอะไรสีเขียว เดี๋ยวคุณครูอ๋อสีเขียวตรงนี้ใช้ได้ สีเขียวไม่ได้อีกต้องเป็นสีดำดีกว่า นี่นะครับนะอยู่หลังคำคุณศัพท์ good เป็นคำคุณศัพท์นะครับ at เป็นคำ preposition นะครับและคำกริยาที่เติม ing อยู่หลังคำคุณศัพท์และคำ บุพบทนะครับก็คือคำว่า gardening นี่ตามข้อหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือเข้ากฎข้อหนึ่ง เข้ากฎข้อสองนะครับก็บอก after modal verb นะครับอยู่หลัง modal verb นะครับนี่เลยนะครับ never เป็น modal verb นะครับ like นะครับแต่เป็นคำกริยา ช่องหนึ่งที่ เติม ed นะครับก็เลยกลายเป็นช่องสองนะครับนะ เขาบอกว่า เป็นคำเติม ing และก็คำ เดี๋ยวต้องหาคำที่เป็นช่องหนึ่งมีไหม Never get ตรงนี้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นช่องสองนะครับ ไม่เอานะครับ เอาตามนี้เลยนะครับ infinitive นะครับ get เติม s ถือว่าเป็น infinitive เลยนะครับนะ ส่วนข้อนี้นะครับ like นะครับ เป็นช่องสองนะครับนะ ก็จะเป็นpast เป็น past simple เลยนะครับนะ อันนี้ข้อ 2 นะครับ ตัวอย่าง แล้วก็เขาบอกว่าให้วงกลมนะครับนะนี่คุณครูวงกลมนะครับ เป็น infinitive นะครับ วงกลมด้วยสีเขียว ส่วนตรงนี้ขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ เป็นverb ing นะครับ นักเรียนแยกให้ออกนะ อันนี้ข้อ 1 อันนี้ข้อ 2 พอมาข้อ 3 นะครับ หลังคำกริยาหรือคำที่แสดงความชอบนะครับกริยาที่แสดงความชอบนะครับ คือ like love it เป็นต้นนะครับนี่นะครับ หลัง like หลัง love แล้วก็เป็นคำกริยา ing นะครับ อันนี้คือข้อ 3 แล้วก็สุดท้ายนะครับ to show purpose นะครับ บอกวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ก็ เช่นนะครับ she gave her the job to train as a gardener อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ได้นะครับ หล่อน gave up her job to train as a gardener นะครับ หล่อนสอนนะครับหางานให้กับหล่อนให้กับเขา งานของหล่อนนะครับ ให้กับเขา โดยสอนให้เป็นชาวสวนนะครับ gardener ก็เป็นวัตถุประสงค์ได้ โอเคนะครับแปลกันอีกทีนะครับ Jane never like working in an office นะครับแปลว่าเจนไม่ชอบการทำงานในออฟฟิศนะครับ She gave up her job to train as gardener นั่นก็หมายความโทษทีครับ gave up แปลว่ายกเลิกนะครับนะ หล่อนนะครับ ยกเลิกก็คือหล่อนออกจากงานที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับ มาเป็นชาวสวนนั่นเองความหมาย โทษทีนะครับ give up นี่แปลว่ายกเลิกนะครับ She discovered that she was very good at gardening นะครับ หล่อนค้นพบว่านะครับ หล่อนเองนั้นเก่งนะครับนะ good at นี่แปลว่าเก่งนะครับ good แปลว่าดี good at แปลว่าเก่ง เก่งในด้านการทำสวนนะครับ and could make anything grow นะครับ สามารถที่จะปลูกทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเจริญเติบโตดีนะครับ What she loved most is being outdoor สิ่งที่หล่อนรักที่สุดนะครับนะก็คือการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับนะไม่ได้ทำงานในที่ร่มในออฟฟิศนะครับ in the fresh air ในสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ And she never gets tired of working with plants และหล่อนไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับ ในการที่มาปลูกผักเช่นนี้ นี่คือ เนื้อเรื่องในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ทีนี้มาตอบคำถามข้อที่ 7 กันนะครับนะเขาบอกว่า put the verbs นะครับให้นำคำกริยา in the brackets นะครับที่อยู่ในวงเล็บนี่นะครับนะตามให้เป็น correct form correct form แปลว่ารูปแบบที่ถูกต้องนะครับ form แปลว่ารูปแบบนะครับ form แล้วก็ correct แปลว่าถูกต้อง เขาทำตัวอย่างให้ข้อที่1นะครับ A คุยกับ B นะครับ A บอกว่า I am planning to move to the country ฉันวางแผนไว้ว่าจะไปอยู่ในชนบท B ก็เลยบอกว่า really จริงหรือ Won't you be bored there แล้วเธอไม่เบื่อที่จะอยู่ที่นั่นหรือ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเรามาตอบข้อที่2กันนะครับ ดังที่คุณครูได้บอกเสมอนะครับนะวิธีการสอนของคุณครูอภินันท์นะครับ จะสอนเฉลยให้อย่างละเอียดนะครับนะว่าคำนี้เปลี่ยนเป็นอะไร แต่นักเรียนต้องฟังนะครับนะเพราะคุณครูจะไม่เขียนสดๆให้เขียนทิปให้นะครับฟังเลยครับว่าจะตอบอะไร Would you like นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ to นะครับ Would you like to come to New York with me แปลว่าคุณจะมาเมืองนิวยอร์กกับฉันหรือไม่นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ to come นะครับ B ก็เลยเด็ด B ก็เลยพูดว่า that would be great โอ้ นั่นเป็นการดีเลยนะครับ เดี๋ยวฉันจะไปนิวยอร์กกับเธอ I need นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ to get นะครับ I need to get a visa first you ดังนั้นฉันต้องไปขอวีซ่าก่อนนะครับ ตรงนี้ตอบ to get นะครับ ไปข้อที่3ครับ There is nothing I enjoy more than ตรงนี้ตอบ walking นะครับนะ There is nothing แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่ฉันจะชอบมากไปกว่าการเดินเล่นนะครับ ตรงนี้ตอบ walking เดินเล่นที่ไหนครับ in the countryside ในแถบชนบทตอบ walking นะครับ B ก็เลยตอบว่า me too ฉันก็เหมือนกันนะครับนะฉันชอบเดินเล่นในแถบชนบทนะครับ I hate ฉันรังเกียจฉันไม่ชอบ living นะครับ ตรงนี้ตอบ living in the city นะครับ living ก่อนที่จะเติม ing ตัด e ออกนะครับนะ living นะครับ ฉันชอบการใช้ชีวิตใน ฉันไม่ชอบนะครับ การใช้ชีวิตในเมืองข้อที่4นะครับ do you mind นะครับ do you mind ตรงนี้ให้ใส่ traveling นะครับนะ traveling เติม l 2ตัวนะครับ เติม l อีกตัวนะครับ เป็น 2 ตัวนะครับ ก่อนที่จะเติม ing คุณรังเกียจในการที่จะเดินทางนะครับ all the way to work every day นะครับ all the way แปลว่าไปทุกแบบนะครับ ทุกทางอาจจะไปมอเตอร์ไซค์ไปรถยนต์ ไปรถไฟ ไปรถส่วนตัว เดินไปปั่นจักรยาน all the way เนี่ยแปลว่าทุกวิธีเลยนะครับ ใช่หรือไม่นะครับ ทุกวัน B ก็เลยอุทานบอกว่า well, it takes me 2 hours นะครับ มันใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ drive แปลว่าขับรถก็ใส่ to นะครับ to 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 drive ถ้าขับรถนั้นใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับ to work ไปที่ทำงานดังนั้น but I don't mind at all ดังนั้นฉันก็เลยไม่ รังเกียจนะครับมือไม่ รังเกียจที่จะเดินทางไปทุกทุกวิธีทาง เพราะมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจะปั่นจักรยานหรือจะไปรถมอเตอร์ไซค์ไป รถไฟอะไรก็ได้หมดนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ตรงนี้ตอบว่า to drive นะครับ ไปต่อครับทีนี้มาข้อที่ 8 นี้คุณครูนำมาตอบให้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยคยาว แต่เดี๋ยวจะสอนหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ นั่นก็คือ complete the sentences นะครับทำประโยคให้สมบูรณ์ about เกี่ยวกับ yourself ตัวนักเรียนเองนะครับ โดย using คำกริยานะครับ เติม ing ลงไปหรือเติมคำกริยาช่องหนึ่ง นะครับ ดังนั้นนะครับคำกริยาที่ตอบ ing นะครับคุณครูก็จะใส่เป็นสีแดง และคำกริยาที่เป็นช่องหนึ่งนะครับแหม พูดลิ้นพันกันเลย ก็จะทำเป็นสีส้มนะครับ นั่นก็คือ I can't stand living in the city นะครับ ฉันไม่สามารถทนกับการใช้ชีวิตในเมือง I can't stand living นะครับ ตรงนี้นะครับผม living ภาษาอังกฤษเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า gerund นะครับ นั่นก็คือคำกริยาเติม ing นะครับนะเขาเรียกว่า gerund คำกริยาเติม ing โดยที่ไม่มี verb to be นะคุณครู ตั้ง กฎขึ้นมาเองนะครับ ไม่ใช่ตั้งกฎขึ้นมาเองโทษที หลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะครับ มันมีกฎของมันอยู่แต่ใช้วิธีอธิบายนะครับ ของคุณครูเอง ใช้สไตล์ว่าคำกริยานะครับนะที่ไม่มี verb to be และเติม ing เขาเรียกว่า gerund นะครับ คือเขาเรียกว่า gerund อยู่แล้วนะครับนะเป็นหลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษ แต่ว่าคุณครูจะนำมาสอนวิธีไหนแค่นั้นเอง คุณครูอภินันท์ก็เลยสอนว่าคำกริยาที่เติม ing โดยที่ไม่มี verb to be นะครับไม่เรียกว่า gerund หรือแปลเป็นไทยว่าอาการนาม แต่ถ้าคำกริยานะครับที่มี verb to be ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างของ continuous นะครับ ไม่ได้เป็น gerund นะครับคำว่า gerund แปลว่าเป็นคำนามนะครับนะ อันนี้เป็นคำนามแล้วนะครับ แปลว่าการใช้ชีวิตนะครับ หรือว่าการอยู่อาศัยนะครับในเมือง ข้อสอง I hate traveling by plane ก็เหมือนกันนะครับ ฉันไม่ชอบการเดินทางด้วยรถไฟ นะครับ เอ้ยด้วยเครื่องบินตัวทีครับแหม นะครับ อันนี้เป็น gerund นะครับ เป็นอาการนามนะครับ แปลว่าการเดินทาง ข้อ3นะครับ I could live in the countryside ฉันสามารถอาศัยอยู่ในแถบชนบท could live นะครับ could เป็น modal verb นะครับ modal verb can could shall should มี may might นะครับ used to นะครับ need นะครับ have to นะครับ must นะครับ ought to นะครับคำพวกนี้ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งเท่านั้นครับ ก็คือ infinitive นะครับคำว่า infinitive form แปลว่าคำกริยาช่องหนึ่งนะครับนะ เลขหนึ่งดูเป็นเลขสองมาสิอีก ข้อสี่ครับ I am tired of นะครับ ฉันเหนื่อยต่อการทำงานนะครับ long hour เป็นเวลา hours นะครับ เวลาหลายชั่วโมง การทำงานนะครับ เป็น gerund นะครับ ข้อที่ 5 ครับ I have decided to move to Paris นะครับ ฉันได้ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปยังกรุงปารีสหลัง to นะครับนะตามด้วยกริยาช่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ ช่องหนึ่งที่เป็น infinitive นะครับคำว่าเป็น infinitive ก็คือยังไม่ได้เติมอะไรนะครับนะยังไม่ได้เติม s นะครับ ยังไม่ได้เติม ing หรือยังไม่ได้เติม ed นะครับ คือคำว่า move นะครับ ต่อไป sentence transformation นะครับ ก็คือการ รูปแบบนะครับนะของประโยคนะครับ ที่มีความหมายคล้ายกันนะครับ การแปลงประโยคนะครับนะ transform นั่นก็คือ complete the second sentence นะครับทำประโยคที่ 2 ให้สมบูรณ์ so that เพื่อว่านะครับ it mean ความหมายมันจะได้มีความหมาย the same as the first เหมือนกับประโยคแรก using no more than three words เดี๋ยวให้ใช้คำศัพท์ไม่เกิน 3 คำนะครับ no more than three words. What grammar structure are tested? แล้วก็โครงสร้างทางไวยากรณ์นั้นที่นำมาใช้นำมาทดสอบนั้นเป็นโครงสร้างไวยากรณ์แบบไหน นั่นก็คือนะครับข้อหนึ่งหนังสือก็ทำมาให้นะครับ ก็บอก it is better to avoid traveling during the rush hour นะครับ แปลว่ามันเป็นการดีเหลือเกินนะครับ ที่จะต้องหลีกเลี่ยงการเดินทางในระหว่างที่เป็นชั่วโมงเร่งรีบนะครับ rush hour แปลว่าชั่วโมงเร่งรีบ ประโยคที่สองก็มีความหมายเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ it is not a good idea มันไม่ได้เป็นความคิดที่ดีเลยนะครับนะ to travel ในการเดินทาง during the rush hour ในระหว่างที่เป็นชั่วโมงเร่งรีบนะครับ นั่นก็คือ avoid นะครับ ตามมาด้วยคำกริยาเติม ing เท่านั้น ส่วนนะครับ it is not a good idea นะครับ มันไม่ได้เป็นความคิดที่ดีเลย ความคิดที่ดีในกรณีไหนครับ ในกรณี to travel นะครับ ในการเดินทางใส่ to travel to infinitive นะครับ ตามด้วยคำกริยาช่องหนึ่งนะครับ พอมาดูข้อที่ 2 คุณครูก็ตอบให้เลยนะครับ นั่นก็คือ there are only a few parks in this city มีนะครับนะสวนสาธารณะอยู่ไม่กี่สวนสาธารณะเองในเมืองนี้นะครับ ก็เลยเขียนเป็น there are not many parks นะครับ in this city แปลว่ามีสวนสาธารณะในเมืองนี้ไม่มากนะครับนะ there are not many parks ความหมายเดียวกัน ข้อที่ 3 นะครับ Los Angeles is one of the most expensive cities in the world นะครับ Los Angeles เป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูงนะครับ เมืองหนึ่งในโลก ก็เขียนประโยคที่ 2 เป็น Very few cities in the world are as expensive as Los Angeles แปลว่านะครับเมืองที่ มีค่าครองชีพแพงนะครับนะ ในโลกนี้มีอยู่น้อยมากนะครับนะก็คือ เมืองลอสแอนเจลิส ที่เหมือนกับใช้ค่าครองชีพสูงเหมือนกับเมืองลอสแอนเจลิสนั้นมีน้อยมากนะครับ A few cities มีไม่กี่เมืองเองสักสองสามเมืองเองนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเมืองอะไรบ้าง ข้อสี่ครับ He prefer London to New York แปลว่า เขานะครับชอบ กรุงลอนดอนมากกว่า เมืองนิวยอร์กนะครับ หรือ he like London more than York นั่นเองนะครับ คือเขาชอบกรุงลอนดอนมากกว่ากรุงนิวยอร์กนะครับเออกรุงยอร์กโทษทีครับ ไม่ใช่นิวยอร์กนะครับ กรุงยอร์กเป็นเมืองเมืองหนึ่งในประเทศอังกฤษโทษทีครับนะ ไม่ใช่นิวยอร์กโทษทีครับเมืองยอร์ก ไปต่อนะครับก็คือ phrasal verb นะครับ phrasal verb แปลว่ากริยาวลีกริยาวลีแปลว่าคำกริยาตามด้วยคำบุพบทนะครับ แล้วก็จะมีความหมายต่างไปจากความหมายเดิมนะครับ เช่นคำว่า get มีความหมายแปลว่าได้รับ แปลว่ายึดแปลว่าถือ แปลว่านำแต่ถ้า get off get away เอา put ดีกว่านะครับ put แปลว่านำแปลว่าถือแปลว่าวางนะครับ put away ก็จะมีอีกความหมายหนึ่ง put through ก็อีกความหมายหนึ่ง put up with อีกความหมายหนึ่ง put out มีอีกความหมายหนึ่งนะครับนะ ดังนั้นเรามาเรียนรู้กันเลย put away นะครับ แปลว่าจัดให้เรียบร้อยนะครับ put up with นะครับ แปลว่าอดทนนะครับนะ put on นะครับผม แปลว่า เข้ากันได้นะครับนะ หรือขึ้นไปสู่นะครับนะ put out นะครับ แปลว่าดับนะครับ Put เดี๋ยวบางทีคุณครูอาจจะพูดผิดนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับนะ put out แปลว่าดับถูกต้องนะครับ Put somebody up นะครับ แปลว่า pick up นะครับ คือมารับนะครับนะ put somebody up Put off นะครับนะ put off นี่หมายถึง เลื่อนนะครับนะ put off แปลว่าเลื่อน Put off แปลว่าเลื่อน ดังนั้นเรามาดูประโยคตรงนี้กันนะครับ 4 ข้อว่าเอา put อะไรดีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ใน 7 ข้อนี้นะครับนะ นั่นก็คือข้อที่ 1 The firefighters managed to extinguish the fire นะครับคำที่เขาจะให้เราเอาคำกริยาวลีไปแทนคำว่า extinguish นะครับ ซึ่งเป็นคำตัวทึบ bold ก็แปลว่าพนักงานดับเพลิงนะครับกำลังจัดการดับไฟนะครับ ดับไฟนะครับนะเมื่อกี้คุณครูบอกว่า put out นะครับ แปลว่าดับไฟนะเพราะนักเรียนเอาคำว่า put out นะครับ ดับไฟ มาตอบในข้อหนึ่งนะครับ พอข้อที่สองนะครับ Can you connect me to Mr. Smith, please? นะครับ แปลว่าคุณสามารถต่อสายหรือว่าติดต่อนะครับ ให้ฉันได้รู้จักกับมิสเตอร์สมิธหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมคะ ดังนั้นตัวทึบก็คือ connect me นะครับ นั่นก็คือ put somebody up นะครับput through ตัวทีครับ put through นะครับ put through นะครับ ก็คือเมื่อกี้คุณครูยังไม่ได้บอกนะครับ put through แปลว่า ติดต่อผ่านนะครับนะ หรือช่วย ติดต่อสื่อสารให้หน่อยด้วยติดต่อให้หน่อยแค่นั้นนะครับนะครับว่า connect คือเชื่อมหรือติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะติดต่อให้พูดคุยหรือติดต่อให้รู้จักอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเรียก put through ข้อที่สามครับ He has gained 10 kilograms since he moved here. ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ น้ำหนักเขาเพิ่มขึ้น 10 กิโลกรัม เมื่อกี้ put on คุณครูบอกว่าอะไรนะ เข้ากันได้ ก็คือเพิ่มขึ้นนะครับนะ เอาเป็นว่าแปลว่าเพิ่มขึ้นนะครับ put on น้ำหนักเพิ่มขึ้น put on ต่อไปก็คือ They postpone moving house until May. พวกเขาได้ย้ายบ้านนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมนะ postpone นะครับ แปลว่าย้ายหรือแปลว่าเลื่อนนะครับ ก็คือ put off นะครับนะ put off นะครับแปลว่าย้ายหรือแปลว่าเลื่อนข้อที่ 4 นะครับ จบนะครับนะสี่ข้อ ไปต่อคำคุณศัพท์นะครับ ที่ใช้คู่กับคำบุพบท นะครับ คำคุณศัพท์ adjective with preposition นะครับคำคุณศัพท์ที่ตามด้วยคำบุพบทนะครับ preposition คำบุพบท นั่นก็คือนะครับ คำบุพบทมีคำว่า with คำว่า to คำว่า from คำว่า of คำว่า for นะครับ ให้ใช้กับคำคุณศัพท์ที่เป็นตัวทึบข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะแต่งประโยค เกี่ยวกับสถานที่ที่นักเรียนอาศัยอยู่ นั่นก็คือหนังสือก็ทำมาให้ว่า New York is very different from Los Angeles เมืองนิวยอร์กนั้นนะครับ มีความแตกต่างอย่างมากนะครับนะ จากตอบคำว่า from นะครับ preposition ใช้คำว่า from จากกรุงแตกต่างไปจากเมืองลอสแองเจลิสนะครับ เมืองนิวยอร์กนี่แตกต่างไปจากเมืองลอสแองเจลิสเป็นอย่างมาก ดังนั้นข้อที่2นะครับ the square ที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ is crowded with people นะครับ ตรงนี้ข้อ 2 ให้ตอบ with นะครับ แปลว่าที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นนะครับ เต็มไปด้วยผู้คนนะครับมากมายนะครับ is crowded นะครับ หนาแน่นไปด้วย with people นะครับตอบ with ข้อที่3นะครับ London is famous for its night life นะครับ กรุงลอนดอนนั้นเป็นที่นิยมเป็นที่มีชื่อเสียงมากนะครับ for นะครับ ตรงนี้ตอบ for สำหรับนะครับการเที่ยวกลางคืนนะครับ การใช้ชีวิตในกลางคืนมีชื่อเสียงมาก ผู้คนชอบเที่ยวกลางคืนในลอนดอนนะครับ มีชื่อเป็นสถานที่ที่มีชื่อ famous for นะครับ ข้อ 4 นะครับ The town center is full of นะครับ cheap restaurant นะครับ ในใจกลางเมืองนั้นเต็มไปด้วยร้านค้าภัตตาคารที่จำหน่ายอาหารราคาถูกนะครับนะ full of นะครับ ตอบ of of นะครับ f ตัวเดียวนะ Are you familiar นะครับ with this area นะครับ ตรงนี้ตอบ with นะครับ with แปลว่าคุณมีความคุ้นชินกับพื้นที่เช่นนี้ใช่หรือไม่นะครับ familiar แปลว่าคุ้นชิน และข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ this town is familiar นะครับ to นะครับนะ to me เมื่อกี้ familiar เหมือนกันนะครับ แต่ใช้ with นะครับ with นี่จะใช้กับพื้นที่นะครับ this area หรือ place นะครับสถานที่ ส่วน familiar ตามด้วย preposition to นะครับ ใช้กับบุคคลนะครับ มีคือ person นะครับ คือบุคคลนะครับนะตรงนี้ใช้ with นะครับ กับสถานที่ตรงนี้สำหรับบุคคลนะครับ ให้ใช้ to นะครับนะ familiar to โอเคครับ ไปหัวข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็บอกให้นักเรียนทำ portfolio เกี่ยวกับcollect information นะครับ ให้ไปหาข้อมูลนะครับ to write a short quiz นะครับ ให้เขียนคำถามนะครับนะหรือปริศนาสั้นๆนะครับนะ about เกี่ยวกับ the capital city of your country เกี่ยวกับเมืองหลวงของคุณนะครับนะประมาณ 35-50 คำศัพท์ ซึ่งคุณครูก็ไม่ได้เขียนเมืองหลวงของเมืองไทยนะครับนะเดี๋ยวลองแปลก่อนนะครับนะคุณครูก็ไม่ได้แปล ซึ่งคุณครูนำมาจากหนังสือคู่มือครูนะครับนะเอามาแปลกันสดๆเลยนะครับ นั่นก็คือ living in my town is very difficult from living in the village นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับนะ ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองของฉันนั้น เป็นอะไรที่แตกต่างไปจากการใช้ชีวิตในหมู่บ้านนะครับ Most of the cafe are usually crowded with people นี่ก็ได้นะครับนะ คาเฟ่ต่างๆนะครับ ก็มักจะเต็มไปด้วยผู้คนนะครับนะ คอยใช้คำนะครับคำคุณศัพท์นะครับ ตามด้วยคำ preposition นะครับ ก็คือ different from นะครับ crowded with นะครับนะ ต่อไป my town is famous for นะครับ its monument นะครับ ก็จะเป็นคำคุณศัพท์คู่กับคำ preposition คือ famous for นะครับ เมืองของฉันนั้นมีชื่อเสียงนะครับ ด้านอนุสาวรีย์นะครับนะ ของเมืองก็คืออนุสาวรีย์พระยารัศดาอะไรเป็นต้นนะครับนะของจังหวัดตรัง The city center is full of a cafe and restaurant นะครับ ใจกลางของเมืองนั้นก็จะเต็มไปด้วยนะครับ full of นะครับนะ เป็นคำ adjective ตามด้วยคำ preposition I'm not familiar with the center of the city นะครับ ฉันไม่คุ้นชินกับใจกลางของเมืองนะครับ ก็เห็นไหมครับ familiar with จะตามด้วย place นะครับ หรือ places นะครับ The neighborhood is very familiar to me นะครับ เพื่อนบ้านของฉันนั้นจะคุ้นชินกับฉันนะครับ ถ้า familiar to นะครับ ใช้กับ people นะครับ หรือใช้กับ person บุคคล โอเคนะครับ คุณครูอธิบายอาจจะรวดเร็วไปนิดหนึ่งแต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับ สามารถที่จะหยุดคลิปย้อนหลังแล้วก็ฟังหลาย ๆ รอบได้นะครับ วันนี้คุณครูก็ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.